สบายดีสบายดีอีกพ่อแม่พี่น้องวันนี้ยังบ่ทันเข้าป่าได้อพี่น้องเนื่องจากว่า อากาศเปลี่ยนเพิ่นได้ผ่านบ้านไปส่วนลงน้องปลาเพิ่นตอนนี้รู้สึกเขาดงกับเพิ่นพอดีลมลมแห้งไปบ่ได้ โอ้ยเบิ่งลมแห้งแห้งอากาศเปลี่ยน
แดดตะบักเลยนะ
เอ้ยไปกินปลาน้องผ่านมานคือเก่า เมื่อไรที่เขาจะเข้าป่าเนี่ย
สองชั่วโมงนี่แหละบรรยากาศก่อน
อ่า หนาวก็สิไปบ่
ไปเด้อถ่ายมดออกก่อน
มันสิถ้าเห็ดบดออก
เออฝนตกห่ำมื้อนี้มือรื้อมันก็ออก
มันสิแห้งอะที่เห็ดบดบ่ได้
โอ้ยมันออกได้
ออกอีบ่
เฮ้ย
มาน้องเพิ่นสองครั้งที่สองเลยมาน้องเพิ่น เพิ่นก็ใจดีเนาะสบาย พูด
กันเองนะ
ลงยามหนาวๆบ่ไปได้ฮอดอยู่บ่ พูดลงมา ดูไม่ผ่านมาน โทษ ถึงงานเขาลงเต็มตึง ใส่แพทย์ประจำเมืองท่าพังทองเลยลงหาปลามาเนี่ย คนฐานสยันเพิ่นก็ได้หลายปีบ่ได้พอกันพี่น้องเพิ่นเอ้า คือเก่าพี่น้องครับเฮ็ดกินคือเก่า เพราะว่ามันหนาวสุด อากาศเปลี่ยนมื้อนี้แหละมื้อนี้ก็ได้อากาศเนี่ยป้าโต ทำมันได้เด้อทำมันได้อย่าขึ้นนะ
ยามฮอดฮอดบ่ลกโอ้ย
บ่ ยามฮ้อนมันจังบ่เปลือง ยามฮ้อนมันเปลืองไผก็มายามหนาวใครแน่ หนาวนี่ขอยอมเด้อใครดูพวกเจ้าสุขภาพดี ฮ้อนๆลงได้อยู่ ยามหนาวนี่นี่แต่ของไผ่บ่ได้ยามหนาวๆ คิดว่าปลาจีๆมาคิดอยู่บ่
เออเด้เด้อะไรเลย
ฮะ
เด้อะไรก็ได้
ตัวใหญ่บ่
เออเอาทางนี้ก่อน ปลาไปดูวัดไหน
กินปลา มามา ปลาโต เจ้าของเทียงมาหายบ่ปลานี่บ่
อ๋อเอาลูก
ปลาปลาคำนะ
เออครับ
โอ้
โอ้โห
ผักเนาะ
เออ
อืม กระดึงประเทศ บักใหญ่กัน หมอสายันจักโตเลยได้ฮะ หมอยันยังบ่ได้เลยบ่
ได้อยู่
ฮะ ขอโทษบ่ ยังเจะคลองนองคนบ่ลงเลย ฮะ
อืม
ไปไปไปลงลง
เฮ้ย
ขอยอมเด้อขอยเด้อ
อืมขอตัวใจขอตัวใจ ขอตัวใจ
เอาดีเลย อ้าวพุทโต้ดิ
ฟ้าแล้วครับให้แล้ว เขาขึ้นมาหน่อย
เรื่องเจ็บหัวเข่าเด้อพี่น้อง ก็คล้ายๆแน่น้อยหนึ่งเพราะว่า มียาดีไอ้สมพองอยู่ทางปากเซ่ เพิ่นฝากยามาให้กินเฮาก็ขอขอบใจเพิ่นอีกเทื่อนึง แล้วก็เฮากินยาเพิ่นแน่แล้วก็ เฮาเอา น้ำมันเยื่องแน่ท่าแล้วก็บีงูเหลือมแน่ท่าก็คล้ายๆแน่แต่ว่าเฮาย่างไกลยังเจ็บอยู่พี่น้องเอ้ย วันนี้ว่าเกียมมาสิเข้าป่ากับนายพรานพอดีล้ม ยังย่างใกล้บ่ได้คือว่าเจ็บหัวเข่า แต่ก็เริ่มคล้ายๆอยู่แน่แล้วเนี่ย เป็นอะไรคือว่าเป็นสีขาวๆเลย ตัวใหญ่ปะ ตัวใหญ่เลยเว้ยตัวใหญ่เลยได้ ตัวใหญ่แล้วเอาปะ
โอ้ต้องแล้ว
<laughs> ยันว่าผมหักตัวใหญ่
ตัวหน่อยไว้เอาตัวหน่อย
เอาช่วงนี้กินปลาก่อนช่วงนี้ คือไปหลอกโคกกับไรเนาะเดี๋ยวเขากระโทษนายพรานเอามองมาอีกคนหนึ่ง วุ่นนายพรานไว้ไว้นะไว้นะ
ทั้งหมดพยายามมาแล้วโคตรอยากเลย
<laughs> เนาะ เอาเก่งลายเก่งลาย แต่สายก็เห็นหางขาวไปแหวะบางหนึ่งนะเอาลงขึ้นแล้ววะ โอ้ โอ้ยเต็น มองประสางบ่ มองมันไปลงเมื่อวานเห็นบ่ เป็นเรื่องอยู่ที่ นี่ไปผ่านปลาเขาก็เอามองมาโอ้ได้เรื่องแล้วมองหน่อยๆนี่ มองแหลบนี่โอ้คักคักตรงนี้ เนาะก็ว่ามันใจบ่มองเจ้านี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
เออเอาสิถามเบิ่ง เบิ่ง สางนี่ก่อนบ่หรือว่าลงก่อนจากสาง ตัวหนึ่งโอ้ยเป็นสองตัวเนาะ อ่ะ มันจะลงคนหนาว เฮ้ยอยากลงมันหนาวอ่ะ
จะเข้าได้ได้อีกโลก
ไปไปเลยพอตัวคนแข็งแห้งได้อยู่เว้ย
เดี๋ยว หามพดไปเลย
เป็นแผดเป็นหมอบนหนาวน้อง ไปจักสุขภาพตัวเอง
แบ่งได้เป็นบุญหมดเลยไปพี่
ไปดีเลยดิ
ยังสุขภาพของเองบ่
ไปจักสุขภาพตัวเอง ถ้าสุดท้ายกับปัวตัวเองบ่ได้เลยเพื่อนไม่ปัวตัวนะ
ก่อนก่อนก่อน
ไอ้น้องครับเด้อเอาความจริงจะให้ไว้ได้ก็มาให้ก็ยานะบ่ได้กินบ่ได้ให้ดอก
เอาพ่อจะด้วย
เอาลงเลยแม่วันนี้จะมา กอดแอลเพออยู่ ไปไว้นะไว้ได้แฮเจ้าหามันมานไว้ไว้
โอ้มาตู้เดียวก็เป็น เอามาแห่เจ้าฮะ เอาบ่ จะเบิ่งแม่ได้ทางน่ะช่องน่ะได้ฮะ
โอ้เอามาแล้วตัวนี้ของแท้แล้วเนาะ
เออ
อ่ะ มันปลาจีนปลาญี่ปุ่น
ปลาเกาหลี
ตัวนี้ปล่อยใหญ่ชุดจะได้ปลาให้น้องจักโล
โอ้ยต่อไปคามนี่ มันน้อยพอไฟก่อยนี่ก่อย
เนาะเพื่อว่าปล่อยได้น้องช้าใหญ่ชุดคือซับนั้น
เออโอ้โทษทันไม่ไม่ปล่อยมันเนาะตัวเลยโลต้องโลเลย
พุ่น ได้ผ่านป้าว่ามันใจว่าลอยจะถ่ายบนโลกน้ำยืนอยู่โคกนั่นมันหนาวโอ้ยปกติแล้วเว้ย
ปล่อยตัวน้อยเนอะตัวไปขามนี่
เนาะ
มันมันเคยลอยว่าได้ชองโลสี่โลพูดปล่อยโมแมนกะสี่โลไม่เคยปล่อยมัน
อ๋อ เนี่ยสังเกตไปน้องโอเคเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวมา
โอ้ย
ถึงแล้ว
บ่จะย่อมันหนาว
โอเคเดี๋ยวได้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
จะกูมาเดียวจังหวะ
กูมาเดียวเลย
สิบนาทีสิบนาที
โอ้
ก็น้องน้องนั่นสิบนาทีก็น้องคนเขาก็บ่ส่งหานาที
ลอยลอย
ตัวใหญ่ๆเห็นอยู่บ่เป็นเรื่องอีกแล้วเนาะ มองเจ้าเนี่ยบ่อยากผ่าเจ้า
มองมองมัน ขนาดตัว
เออ
อันนี้เป็นขึ้นมาเองโอ้โห
ไป เอาแล้วเอาขึ้นมาแล้วบ่นะฮะ
มองมันเนี่ยว่ะ
โอ้ เออสองตัว
ดีเลยเป็นมามอง
ไป
ไปเฮ็ดแก้วเฮ็ดแก้วมา
แก้วไปเลย
นั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ เราคือว่าโตบนาวเลย มาเป็นแผดแต่ว่าบนาวได้แผดนะ เออ
นี่แล้วนี่
โอ้ เราไปสุดยอดเลยเนาะ โอ
นี่กระตุกเล้ยวัน
คือเราเป็นแผดเป็นมองอยากกินปลาเนาะ
อืม
<laughs> ยังอยากอยู่
อ๋อ ยังแล้ว
อ๋อตัว
เดี๋ยวไปเลยบ่
จุเลยบ่เนี่ย โอ้
ไปห้องหลานเขาอะไร
เอ อตัว
เอาหรือว่า
ไม่เขาละ
คักเลยเนาะ
หงห้ามเต่า
เราเราเราไปหาตัวได้บางหนึ่งไหม
หงห้ามเต่าเราดีใจหงห้ามเต่า บ่เต่าเอ้ยปากมันเจ้าของว่าบ่แม่นได้เถอะวะเธออยากเธออยากเธออยากหามงเถอะวะ
ไปเอาทานขึ้นบ่
เธอตกตาย ชาวบ้านถ่วงโอ้หงห้ามเต่าหงห้ามเต่า
เมื่อกี้อ่ะ
หมอเขียนว่าอยากเบาแต่ว่าแม่นได้แต่ว่าเต่าห้ามวงแต่ว่าปากรุดตกเซ็ตดี นี่ได้หนา ตายเจ้า
เออ ยังได้นาเจ้าของ
โอ้ อ่าตัวนู้นเว้ย โอ้เนาะกินกับเขาคือจะแสบเลยคันทึกถาดเลย
บ่ ผู้มักผู้มักที่เขาก็อิ่มได้ผู้มัก
กินกับเขาว่าคนมัก
ผู้มักที่เขาก็อิ่มได้นอนรับพันดีเฉยนะผู้มัก
อ่ามีน้ำอ้อยหน้าพอไหมเนาะ อืมบุญให้เพิ่นบุญเฮายังเก็บพวกเขาเว้ย
ใช่ว่าเขา
อืม
ว่าเขาว่ากิน
คิดไว้ว่าเอ้า
อ่าตัว
ไปคอยไว้ยังเดินร่วมเห็ด ร่วมเห็ดไปเลย
ธรรมชาติธรรมชาติเนาะ อากาศหนาวๆไอ้น้องน้อง
โอ้ป้าเลยน้องเจ้าปล่อยใหญ่สุดนี่ <laughs> ซ้ำซ้ำนี่ก้อยได้เนาะ
โอ้ยตอนนี้ก้อยนี่แหละค่อยปล่อย แต่ตอนเอาคืนไง คือโดยว่าที่ฮาโลบ่ได้เอาปล่อยแม่นะเจ้าของว่า
เนาะ
ว่าตัวเนี่ย
ว่าจะไปปล่อยเนาะ
ปานนั้นปล่อยมันให้ปานนั้น
อย่าอย่าอย่าชุดแค่แค่
ไป ตอนนี้ก้อยไป
กินดินซ่าอย่าเฮ็ดกินดินซ่ากินดินซ่า
ใหญ่ชุดคือตอนนี้ก้อย
อย่าอย่าอย่านี่เอาสิเฮ็ดเบิ่งกินกินดินซ่านะ กินดินซ่ากินบ่ได้ตัวกินดินซ่า
ตัวตัวเห็นเขาปล่อยนี่ค่ะตามได้ใหญ่ชุดตอนนี้ก้อยเนาะ
บ่ได้ก่อย
แต่เขาก็มือเขาบ่ปล่อยนะเขาบึงขักเลย
น้องคอยจะทำลูกไปก่อน
อืมกระเปียงกระเปียงน้ำเนาะ
แม่นะเอ้ยไปไปปล่อยเจ้าชมลูก
เขาทำลูกก่อน
อืม เจ้าชมลูกเขาก็เช่าปล่อยแล้วแบบ
โอ้ตัวนี้เขาจะเฮ็ดคักเลยเนาะ ซอยจุเลิกเลย นี่แต่ก็ไผ่บ่ได้เว้ยยามหนาวนะเว้ย
แต่เมื่อหัวมัน แต่เมื่อใช้แดดเมื่อเมื่อท่านอยู่ว่ารับเมื่อท่านอยู่
ไก่บ่
จะเบิ้งรถ แถวแถวเส้นทางเนี่ยทิ้งไพ่กันนั่นเส้นทาง
โอ้
เล็งเลย
บ่ปานใดแล้วเนาะว่าผ่านผูกแขนเนาะบ่ปานใด
วายที่ใครแน่บ่นี่
คือคือบ่ไว้เอาขี้ใส่เลยเว้ยคือบ่โอ
บ่
้
โอ้ดิชายจังถือดิชาย
ใช่บ่ บ่มีนะ
ใช่แต่ขี่ได้รถมาใช่ป่ะ
คักเลยเนาะประมาณมักได้เนี่ยเลย
นี่คนแก่เราเนาะ
เออ กินธรรมดาถ่ายเบิ่ง
เอา เอาไปเนี่ย
จะขึ้น ขึ้นรถชื่อให้จะขึ้นยังกันน่ะ
เออเอาทานขึ้นรถชอยเจ้าแล้ว พอได้เงินเติมบัตรโทรศัพท์โทรหาผู้สาว
จะขึ้นอะไรก็บ่ขึ้นชื่อ
โอ้น้อยเดียวก็จำไม่ได้กินแล้วจะว่าคืน โอ้ยนั่นได้ปล่อยได้
อันนี้ผักนะผักโคยอนนะ
มันต้องยอมได้
มาบ่จักจอกบ่จอกบ่ แต่ละจอกหนึ่งนะ
ชองได้เราบริกินได้จอกเดียวได้แล้วหายได้
เอา
เอาได้ลำจอก
เอา
มาเจ้อ
เอา
เอาโลดาไม่ฝา
ลายได้ไปเครื่องหัวจอก คอยโมยินได้เดียวหายได้ข่อยได้
เอาเลยยองยอง
ชั่วโมงได้
ยองแล้วนะ แก่หนาวยำหนาวนะ อ่าตัวเนาะของแท้เด้อ
โอเคป่ะนี่
เราข้าวต้มมันจะต้มเองนั่นน่ะ
เราตัวเองเนี่ย
เราข้าวต้ม
ว่าท่านหมอ
มันจะต้ม
เราตัวเองจะบอก ฮะ
เราข้าวต้มมันจะต้ม
เออกันนั่นนั่น
อืม
พอเราว่าเพิ่นเรากินเราตัวเองได้
เอาแม่แม่แม่ ติดกันนะ โอ้โบบักใหญ่เลยเนาะ
โบมันบ่น้อยได้กับโบ
เราพาเราฮุบเลยแหละ
ขาวเนาะ โอ้ยเปรี้ยวไปไหน
อยู่ไปหมดอ่ะ
เอายาแล้วถึงเนาะ
ว่าไปเบียเลย
นอนก็มันหลดก่อน
พักคอกับบ่มีบัดนี้เอ้า
ใบให้ใช่ปอบ่
พัก
ฮะ
มีแต่พักปืนแล้วฉอป่ะ
อ้าวแท้ขึ้นมาแท้เบื่อเขานะ เบื่อเขาขนาดมานี่เลย
เอามาด้วยเจ้าของน้องอ่ะ โอ้ยอากาศเนี่ยลมแห้ง อยู่ตัวม่วง
มันเอาแบบใจกูหนอนอยู่
อืมผักขาด โอ้เก็บมาหน่อยแท้
ก็จะพันจะเอาอยู่
อืมอืม อืม
มันไปเลย จอเขาไปเลย
ยามนั้นไป
บ้านเลยเทศ
ไปไหน
เอาลงเอาไป
ทำไมไม่ล้างให้
ไปไปไป ไปแล้วพอเรียนมาหรือเปล่า ฉันมาหอนนะ เพื่อนโทรหาหนึ่งเอาคอยแลนออกมา เขาไปข้างในผม
อืม
บอกคนนั้นหมอยังป่วยหมอนว่ะไปไปเด้อไปเด้อ
มันแก่แต่ว่าเนี่ยเว้ย
โอ้ยครับ
ฮะอันนี้ไร
โอ้มันได้
คือประกวดเอาอยู่เหงามาเลย
โอ้คักได้มันได้ เงามันบ่มี
โอ้ อากาศหนาวหรือเปล่าเนาะ อากาศเปลี่ยน
มันมั่นได้ใบอันนี้ยอมรับได้เออ แซ่บกว่าใบอื่นได้
อืมใช่คือใบโพธิ์แล้ว โอ้เนาะ เอา อาหารมันนอกมันหน้าไปสิแล้วสุดยอด นี่บนตี โอ้
เจ้าคือสั่งได้บ่สั่งเอาเหลามาส่งได้
เนี่ยปากที่ละ
โอ้ ในพาดใหญ่เพิ่นก็มาเลย
มามามา
มามาหักกระลงมือเดียว เขาหักกระลงมือเดียว
มือเดียวแล้วเนาะ มาดิ ลองนี่เบิ่งก่อนนี่ คือดูจะจะนี่เออ เออ
มาไปไหนไหม
เอาจะหน่อยจะหน่อยจะกูมาซอยจะหน่อย
เออขอจิลงให้ดอก ตกห่วง
เออหมอได้ลงถือแล้วเธอบ่หนาว
ที่ขนาดใด อ่าผม ยศชุดตายลง
นั่นแน่เนี่ย ถึงแล้วอากาศหนาวเลยแก่หนาวมันบอก
มาหาแล้วบ่เยอะหน่อย
มันว่าเยอะ
บ่เยอะมาหาแล้ว
บ่ละ
คำพูดอ่า
ไปไง
ฮอดแล้วเพื่อน
ไอ้ผมยังยืนแล้วแล้วไม่มองผมก็มีแล้วผม
เดี๋ยว
สามสิบพันลงจะไง เป็นสิ่งไรเถื่อ
เขาคิดว่าเหล่าได้นะเอาไปเชื่อบ้านอยู่หัน
ได้ก็ได้ พักเข้าในแสบนี่จะเหลืองชิลนแล้ว
มัน
มันในใบอะไร
มันมักกินแบบนี้นะ
มาให้กินแต่เดียวนี่
เจ้าได้
ไป
โอ้ยมันไหลใบ
ใครก็พักกระโดนอยู่
โอ้โห กระโดนพาด
ก็มันยาปากกระโดน
มักอยู่กิน
หมอนี่มันพลอยพอนี่
ไว้กับมันพัก
มันผัก
ใครก็ไปกระโดน ไปกระโดน ไปแค่หยาบ
เจ้าหันคนห้อง
เอียก นี่โลกอีกรอบที่สองบาทเดชโพด
เอาให้เวลาเอา
คนเล็กมากเลยนะพานใหญ่มากโลกอีกรอบที่สองเลย เอ้า โอ้
ใช่
โอ้
นี่ก็ได้อีกว่า
โอ้ยรอบสองเลยพี่น้องเอ้ยผม
ปลากินเพ้อ
มันจะเพิ่มว่าจะ
ใช้ไปกับเพิ่ม
ไอ้ปลาโมแมนปลาเดียวกันเลย
ไหน
นี่ปลาเดียวกัน
รอบที่สองยังได้อยู่ รอบที่สองเนาะ รอบที่สองรอบที่สอง เยอะโอ้ เอ้ยอ๋อโอ้ยหลายเลยหลายเลยหลาย โอ้ยจะเฟื่อจะเฟื่อคน รอบที่สองเนาะ เนาะ นี่คือมือในพานปลาเองคนนี้
มันบลายเด้
ยำได้อยู่ว่าคือว่าเถ่าเราเจ้าเนี่ยกันเลย
แต่แควบ่ได้เท่าเนาะ
ว่า
มันเรื่องกระเท่าแต่แควก็มีได้เนาะ
โอ้ เอามากินใบโพโอ้รอบที่สอง
เอาแขวแอวยังลง
เออแอวยังเฉยเลย โอ้ย
เออรอบที่สอง
ไปเห็นยันขาวๆทั่วนี่เออ
โอ้เจอผู้สาวหน้าของเขาโอ้ย
เรา ว่ารอบที่สองกันเนาะเนี่ยเอ้าโอ้ ใบโพ
ใจเฉยแล้วเนาะน้ำเดือ
เอ้า
โอ้ย
อืม
ต้องดูใบโพ
อย่าดิ้นหน่อยยามอีก
เออ
เออ
โอ้ใบโพมันแหละใบโพ
อย่าจะไปเห็นดิ้นหน่อยยามได้
ข้าหรือใบโพเนาะ โอ้
แต่คนนี้ยังว่าครับ
เออสุดยอดเนาะโอ้
โอ้ย นั่น
เอาแล้วเดินมา
ตามน้อยกับใบนั่น
รอบที่สองเนาะ
ใบนั่นจะแก่หัน
แต่
ใบน้ำพุกจะแก่หันโอ้ยแห้งมันครับ
แต่แต่จะไปเห็นให้นิดหน่อยยาม นิดหน่อยยามมันเป็นเรื่องไหนเอาอีกแล้วล่ะพะไงพอดว่าอันนี้อีกแล้วโต๊ดอีกแล้วล่ะ
<laughs>
โอ้ยบางทีล้างถ้วยบางตัวล้างถ้วยบ่ได้ได้ละเอ้ยต้องบดเจียคอเจียล่างก่อนนำให้มันนะแล้วมันโกยขึ้นล้างถ้วยโต๊ดอีกแล้วล่ะพะไง จะหน่อยโต๊ดอีกแล้วล่ะ
ยังไทยยังไง เนี่ยน้ำเบาน้ำตอนนี้เนาะอารมณ์ดีเลย
โต๊ดอีกแล้วล่ะ จะมาโต๊ดดูแต่
เออเราดูหางไปนะ จะภาพเลย
บ่ บ่แค่บ่ดี
เราดูหางกันนะ
เอาแม่ตู่ครับ
ได้เยอะเยอะเยอะ
แต่มันโซ่ได้
มองยังใช้ป้าไหวอยู่
คุณมีคุณแม่คุณย่า ตามมา ที่ที่จะได้ยังไงโตโมยาได้งะโลด สองโตนะหันนะเห็นเสาเห็นแรง
มันก็ได้อยู่ใช่ไหม มันก็ได้อยู่ใช่ไหม
งอมาต้อยได้ลุมลงหันนิดนึง
เออเออเออ
ลุมลงหันนิดนึง
ลุงมังได้
เลยอันนั้นไปดิทางความมัน ทับมั่วไปนิดนึงนะดิ ทางความทับมั่วฮะ
ทับพวก
ทับมั่ว
เออทับพวกน้องจัน
เออ
โตจะโตเลยปีใดๆทำเขาอ่ะ
เอาไปไหนพ่อโตพี่จะเขาได้
คือซื้อคือซื้อมาร์ทจ้ะ
โอ้ยเขาไทยอยู่ไหน เออ
ใช้บ่ได้ก็มาร์ทเนาะไอ้นายผ่านมาร์ทอยู่แล้ว
เออ
มาขึ้น
สี่กันหาม สองกันหามสี่คนหาม
เอากันหาสี่คน
เออ
โอ้มอนนะว่า
เซ่สัตว์
เห็นว่าหมูดุดเนาะเราเนี่ยบ่ได้เห็นว่า
บ่บ่เห็นบ่เห็นแต่เขาเห็นหมูทุกคนยิงเอาแล้วเขาจะบอกเจ้าใช่ไหม
เห็นมาดูง่ายง่ายง่ายเนาะ
ถามเนี่ยมาถามเนาะ ว่าแก้วได้มาถาม
เห็นว่าหมูดุดบ่เจ้าของก็บ่เห็นแต่เขาเห็นโอ้ยปืนนะ บ้าเขายิงเอาแล้ว หมูดุดได้ใช้นะดังก็บอก มาดมยังหาย
จัก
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 ต้องขาดขนาดต้องหูว่าคนโอ้เอาต้องคือว่าจัก เอาไปที่ฟาดก็จักฟาดโอ้เราเข้าใจพื้นเราอย่าง
เนาะ
จักจักจักขอ
จักอะไรปาก
กระจาก
ว่ามือนี้จะไล่มือบ่ได้
เอาเอากินแล้วเขาก็สิได้กลับก่อนอื่นก็ขอบใจพาดมาน ที่เป็นลงนองสู่กินมื้อนี้ก็แล้วตอนแรกตอนแรกก็แล้วจนเพิ่นนี่แหละ ทางเมืองมือมือเขาป่าเนาะ
เออมือมือ
เออถามมันบ่ล่ม เอาก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องแต่ละคน ที่เข้ามาก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งคือเก่าพี่น้องโชคดีคือเก่า